หลายคนว่าสาวดอกคูนไปไสว่าซั่นบ่ได้หายไปไสครับ นั่งอยู่คือเก่า เอาสวัสดีแล้วบ่
โอ้ยลืม
เฮ็ดบ่เป็นบ่
โอ้ย
<laughs> โอ้นี่ล่ะมันจักสิได้ยอด
โอ้ยสบายดี เออ
เออเศร้าหยัง
ฮะ
มื้อนี้ให้ น้องดอกคูนเนาะเอิ้นน้องเนาะดีกว่าเนาะมันจะไกลกันเนาะ
เออได้ห้องนั้นได้ก็ได้
สิให้เพิ่นสอนภาษาให้ มันสิมี FC เหรอเด้อ้ายดังเหรอเด้
โอ้
<laughs> อ้ายสิมี FC เป็นคนลาวเหรอเด้ แต่ว่าตอบเพิ่นบ่ได้เลยอยากให้น้องเพิ่นสอนนั่น
โอ้โอ้ FC
ภาษาลาวให้
ได้ได้ได้
โอ้ยพิมพ์ไปใส่เนาะพิมพ์ไปนี่ก็ได้เอา
พิมพ์ไปว่าแนวใด
บ่แล้วเดี๋ยวมานี่เด้อ ของเขามันมีภาษาอยู่มันเปลี่ยนภาษาได้อยู่ใช่ละ
เนสัน
อ่
ให้เขียนว่าแนวใด
านมาเป็นโต้เลยเอามันเห็นบ่เนี่ยเอาซองมันดู ตัวแรก
ตัวไหน
เนี่ยไล่มาเลยไล่เบิดเลย
มันก็มียอยาฟอไฟสระโอทอถงสระอุสระอูคอควายตอตาจอจอคอขันบ่แม่น
เอาไล่เบิดเลย
ไล่เบิดเลยว่ะ
เออไล่เบิดสุดแป้นเลยเนี่ย
เออมันมีซอสร้างไม้กงสระไอสระอำพ่อผู้สระอะสระอีสระอีห่อเฮือนนอนกยอยุงบอแบโลลิงปานเด็กหน่อยประถมไม่เฮามาอ่านให้
ฮอดใจละ เอาเบิดแล้วบ่จบแล้วบ่
เอาเถอะ
ถือแล้วบ่ไอ้บ่เห็นได้นี่
มันก็มีหลายอย่างอยู่แต่ว่า มัน
บัดนี้หน้าสองเนี่ยหน้าสองมันเป็นแบบไหน
หน้าสองมันสิมีบรรดา
อันสระ
สระ
เอาซองมันบ่เห็น
เอาเจ้าจับก็ได้เดี๋ยวเฮาสิอ่านสู่ฟังตัวนี้มันมีไม้กงมีสระอามสระอำสระอามก็ได้
อ่า อืม
สระอีสระอี ล่อเรดาแต่ ภาษาไทยเอิ้นหยังเกาะล่อละข้างบ้านเฮาเอิ้นว่าล่อเรดามี
โอ้
นอหนูหอยอยอยล้อลา ไม้กั้นจำจิจำจีก็มีนี่อันนี้น้ำมูนี่นี่สระอึสระอือ
ถ้าเขียนว่าน้ำเอาลองพิมพ์ว่าน้ำดูน้ำเฮ็ดจังไดอ๋อ
น้ำบ่ บ่ได้ยากเลยนี่แล้วเฮาก็ไปหน้าสอง
อันนี้ อิหยังขึ้นก่อนนี่
นอนกเพราะว่าแม้แหละเฮาจะเอานอนกขึ้นหน้าก่อนแล้วสระอามน้ำหลัง
นอนก สระหยังสระอำ
สระอำไม่โทษน้ำ
อ๋อ
นอน้ำจังซี่
บัดนี้น้องเด้เอาน้องบัดนี้
น้องเนาะเดี๋ยวเฮาก็ต้องไปที่
มีหอนอบ่มีหอนอบ่
มีหอหานใส่หอนอแบบนี้ก็ได้น้องค่ะหรือว่า เฮาจะนี่ลบก่อนก็ได้เนาะหรือว่าตัวน้ออย่างเดียวก็ได้นี่เด้น้อง
เอาอีหยังนี่ตัวหยังนี่ตัวแรกนี่เป็นว่าหั่นน่ะ
หนอหนู
มันคือความกันจังซั่น
เอาแบบอันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าสิว่าจังได
มันเป็นตัวความกัน
เออมันเป็นตัวเดียวกันแต่ เป็นคนลาวซื่อๆแต่บ่ค่อยฮู้หลักสูตรภาษาลาวหลายปานใดหั้นน่ะพอแต่อ่านได้เขียนเป็นโอ๊ยเป็นตาอายเพิ่น
อันนี้ก็อ่านว่าหนอง
น้องน้องคือกัน
เอาเมื่อกี้เอาเมื่อกี้หอนอกก็ได้
หอนอก็ได้นี่เด้นี่ก็น้องนี่ก็น้องคือกัน
อ๋อ
สมมุติว่ากลางน้องนี่กลางน้องนี่ กลางน้องก็ต้องมีน้ำบ่มีน้ำก็มีโพน นี่กลางน้องว่าซั่น
โอ้แต่ว่าหอความบางหันก็ได้เนาะ
แม่นควบก็ได้หรือว่าตัวน้อตัวเดียวก็ได้แล้วแต่คนสะดวกว่าซั่นไปนี่เป็นจังไดก็ได้
มานี่เลยเอาเขียนเลยมึง
นี่อันนี้สระเอ้ย
โอ้
สระเอ้ยล่อเอ้ยเลยแต่ทางฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าเลีย
เออ
สระเอ้ย
มาเลียเพิ่นว่าโอ้ยบ่แม่นแล้วบ่กล้าแล้ว <laughs> อันนี้ว่าอารามาเลยบ่
เลยอันนี้เลยเออ
จังว่าเบียนี่แม่นบ่ล่ะจังว่าเบียนี่ก็เป็นเบยแม่นบ่
เออแม่นล่ะ
บ้านอ้ายเอิ้นเบย
เบยเนาะบ้านเฮาเอิ้นเบียร์บาดนี้
อีหยังก็สระหยังก่อนอยู่เทิงหัวมันเมื่อกี้น่ะ
มันมีสระเอสระอีแล้วก็ยอยุงเอิ้น
สระอีบ่เมื่อกี้
เออสระอีนี่เด้
โอ้
คือเขาเขียนว่าเบียร์นี่สุเจ้าเอิ้นว่า
เบย
เบย เบียร์
แต่ว่าบ้านเจ้าเอิ้นเบียร์ถ้าเขียนว่า อันสระอีทั้งเทิงเดี๋ยว เขียนเบียร์บ้านใดมันอ่านว่าจังได
เบย
เบย
แต่เจ้าอ่าน
เบียร์
มันเป็นจังซี่แหละหลักสูตรภาษาของมันค่ะ บางอันมันกะคือกันบางอันมันกะบ่คือกัน
ฝนเนาะ
ฝนกับใส่เพิ่นไปเลยแหละนี่ฟอฝนนี่หาฟอฝนนี่ก็ทั้งลำบากนี่ฝนตัวนี้หั่น
โอ้
ฝน
ถ้าบ้านได้บ่มีตัวเทิงเด้
ไม่ก้งเพิ่นเอิ้นไม่ก้งเนาะ
เออของเฮานี่คือฟอแล้วก็นอเลย
ฟอแล้วก็นอเลยเนาะอย่างเช่นผัว
ตัวดิเอาตัว
ตัวเออ
อันนี้ผัวเออเข้าใจอยู่ตัวนี้
ตัวนี่โตโต้ไม่ก้งวอวีสระอะเอิ้นว่าตัว
คนละอย่างกัน
แม่น
บ้าน
บ้านเจ้าแม่นไม่กัน
ตัวบ้านอ้ายบ่มีสระอะบ่มีสระอะสระอะบ่หรือสระหยังบ่
สระอะทางถ่ายวอวีนี่เอิ้นว่าสระอะ
เออ
ทางเฮามีบาดนี่เอาได้ไหม
เออเดี๋ยวเบิ่งอ้ายเบิ่งหน้านี่ก่อน
หน้าใด
ครับขึ้นเมื่อกี้น่ะ เออ
เออ
อันนี้หอนอ
หอนอ
อันนี้สระ
หอย่อย
บ่ตัวนี้นี่
แม่นใส่แทนคำสระเอียก็ได้ก็คือ
เลียนเลียนโรงเรียนนี่ใส่ตัวนี้
ได้เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่ง
บ่มันเป็นหยังก่อนตัวนี้
หอย่อยภาษาลาว
หอย่อย
แม่นหอย่อย
<laughs> อันนี้เลยนี่
ล้อหลา
ล้อหลา
แม่นล้อหลา
ใส่ตอนไหน
ใส่ตอนอย่างเช่นว่าแทนคำตัวเองเฮานี่เป็นล้านเป็นเลนเป็นโลน
โอ้นี่ใส่ตัวนี้เลย
เออลาปันฝ่ายอิหยังประมาณนี้นี่นะ
นี่ล้อหลานี่นะ
ล้อหลา
ตัวนี้หอมอ
หมาหมาหมู
หมาหมูใส่ตัวนี้
แม่นใส่ตัวนี้
นี่ตัวนี้เด้
ตัวนี้สระอามตัวนี้
ตัวนี้เด้
นอมหนักตัวนี้บ่ไม่กงก็ไม่โท
ใส่ตอนใด
ใส่ตอนเฮาสีสะกดพยัญชนะสิว่าจังไดอย่างเช่นว่า ผัวเฮาก็ต้องใส่ไม่กงแต่บ่มีไม่โท อย่างเช่นว่ามั่วมั่วเฮาต้องใส่ไม่กงแล้วก็ไม่โทว่าวี่จังซี่นะ
นี่ตัวนี้คือกันนี่สองตัวนี่เอา
สระอื้อกับสระอื้อ อันนี้ล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่าไม้ซ้ำ อันนี้หั่น
ไม้ซ้ำ
ไม้ซ้ำ
คือย้ำคำน่ะบ่
แม่น ไม้ซ้ำตัวนี้หั่นนะ
โอ้ หลายอย่างครับ หลายอย่าง ต้องศึกษาไว้ ศึกษาไว้
ภาษาลาวแม่นบ่ เดี๋ยวเด้อ มันสิมีตัวหนึ่งอีก แปลกประหลาด
คือ
โตหอวอ
นี่อ่านว่า
หอวอ
วอ
หวี
หวี
แม่น
ถ้าบ่เด้ บ่เด้ บ่แบบว่า บ่จังซี่เนี่ย บ่แม่นบ่น้ำ บ่เข้าใจจังซี่ บ่ โอ้ ใส่ตัวนี้ขึ้น
แม่น
ถ้าของเฮามันสิบ่มีตัวกลมๆ เด้ เออ ถ้าของเฮาบ่มีตัวกลมๆ ตัวนั้นนะ
อันไหนตัวกลมๆ อันไหน
นี่ นี่ ตัวนี้นี่นะ
ไม้กง ไม้กง เออ
โอ้ ของเฮาสิมีไม้เอกแล้วมันก็สิเป็นบ่เลย
แม่น
อ๋อ
เออ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสระอ ตัวน้อยๆ จ้ำนี่ สระอ แต่ทางบ้านเจ้าบ่มีแม่นบ่
บ่มี ขึ้นไม้เอกก็คือบ่เลย เออ บ่เข้าใจเด้อ กับบ่อน้ำคนละบ่ สมมุติว่า ถ้าบ่อน้ำนี่ เอา ถ้าบ่อน้ำนี่ ถ้าบ่อน้ำ
กะจังซี่ บ่อน้ำกะ
โอ้ บ่อเดียวกัน
บ่อเดียวกัน
แต่ว่าบ่อน้ำอ้ายบ่เป็นบ่อนั่นเด้
เดี๋ยวเด้อ เฮาสิลองเขียนให้เบิ่งเนาะ สมมุติว่าบ่อน้ำภาษาไทยจังซี่
นี่ แม่น
บ่อน้ำ
เออ ถ้าบ่เข้าใจมันสิเป็นตัวนี้ บ่เป็นไม้เอก นี่ นี่ มันคนละบ่อกัน
บ่เข้าใจ จังซี่บ่
มันคนละบ่อ แต่ของเจ้าใส่บ่อ
แต่ถ้าสมมุติมันเป็นแนวนี้ได้สารบัดนี้
ใจคือกัน
ใจคือกัน
คนละ
คนละใจแม่นบ่
อันนี้ใจวัยรุ่น
โห ใจวัยรุ่นเนาะนี่เนาะ ใจผู้เฒ่าเราต้อง
ใจผู้เฒ่ามีสลาย โอ้ นี่แหละครับ ศึกษาไว้ครับ ศึกษาไว้ เป็นจังได๋ เรื่องราวชีวิต
เรื่องราวของเฮา
สิเฮ็ดต่อบ่ ยูทูบ
เออ ก็สิเฮ็ดต่อ แต่ว่าเฮาตั้งแล้ว แล้วเฮาสิส่งให้เจ้าเบิ่ง ตั้งแล้ว แต่ยังบ่มีคลิปลง บ่ฮู้ว่าสิเอาอีหยังลงหั้นนะ
โอ้ย เว้าเรื่องราวของเฮานี่น้องเอ้ย เจ้ากับข่อยนี่บ่ต่างกัน คือหมู่ในเฟซหลาย แต่ว่าหมู่ในยูทูบบ่มี
แม่น
เขาเจ้าหมู่ในยูทูบมี แต่ว่าหมู่เฟซเขาเจ้าบ่เล่นเฟซ ของเฮาไลฟ์สดมานี่ ขึ้นเยอะนี่ก็ขึ้น 200 300
แม่นบ่
เออ จับกล้องมานี่ ไลฟ์สดแน่ ไลฟ์สดแน่ ข่อยบ่ได้ไลฟ์สด ข่อยเฮ็ดยูทูบแล้ว
เออ
เขาบ่เข้าใจ เขาคิดแต่ว่าเฮา เขาอยากเบิ่งเฮา แต่ว่าเขาสิมาเบิ่งแต่ในเฟซเฮา แต่ว่า